วันนี้เรามาอยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ยังไม่โชว์หน้าปกให้ดูเด็กจังวะ เฮ้ยเด็กไปไหน เฮ้ย คนเล่นโคตรเยอะโว้ อืม ไหนวะ ไม่ดี เล่นคนเดียวไหม ไม่มันน่ากลัว ต้องมีใครเล่นกับกู เข้ามาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลย ไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไป ไป เฮ้ย กูจะออก I wanna run away, I wanna run away in the bandit I wanna run away. Yes, you, yeah. จังวะ งั้นออกนะไม่ล่ะ เออแบบนี้ แบบนี้ไม่ ไม่ค่อยได้ เป็นแบบนี้ เนี่ย งูเฮเวน เอากันตายเลยว้า ถึงแล้ว โว้ ปาร์ตี้อะไรกันวะ เฟนควาย เฟนควายโว้ เต้นจนดึกเลยมั้งตาแดงขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นคนไร้บ้านใช่ไหม อุ้ม ได้ มึงอุ้มกูจะเพื่อ อ้าวช่วยด้วยมีคนลักพาตัวกู จะอุ้มกูไปไหน เฮ้ย มันจะอุ้มกูไปไหนมันจะอุ้มกูไปไหนมันจะมันจะเฮ้ยกูไม่อยากติดคุกกูไม่อยากติดคุกกูไม่อยากติดคุก กูไม่อยากติดคุก เย่เย่เย่อีโจโนอีโจโน เย่เย่เย่อุ้ย แย่ตรงหน้าอุ้ย การแย่งชิงกำลังเปิดขึ้น อุ้ย ก็ไปกัน ว้า แค่เรื่องนี้เอาไงดี เล่นยังไงวะ ค่ะสิบนาทีผ่า แล้วเซ็ตเก็ตกันไหม เอ๊ะหมดฮาโลวีนยังวะ หมดแล้วดิ เป็นยองเป็นบาร์อะ ไม่มีเสื้อ ทางหน้าเป็นเฟรนช์ฟราย เนี่ยมันเนี่ยมันไม่คริสต์มาสแล้วมันเลยไปแล้วเนี่ยมันเลยไปแล้วจะไปหาป้าหมา เดี๋ยววะ ไม่มีใครอยู่ เช็คให้แน่ใจหน่อยว่ามีใครอยู่ไหม ติงตอง ชื่ออะไรบนหัวกู ไอ้บนหัวกู อุ้ย อุ้ย ทำไมแล้วเด้ โอ้ยโชคดีไม่ใช่เจ้าของบ้าน ติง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  ลากไปแล้ว นั่นเพื่อนเราเหรอว้าย เข้า ขึ้นด้วยขึ้นด้วย ทั้งดับเพลิงทั้งดับเพิ่มทั้งดับเพิ่มทั้งเพิ่มเพิ่มเพิ่มทั้งดับเพิ่ม ทั้งดับเพิ่มทั้งดับเพิ่มทั้งดับเพิ่ม งั้นเราทำความดีไหมล่ะโอ๊ยมันจะไปไหนล่ะก็ด้วย แล้วก็ด้วย ไปก็ได้วะ ไม่แน่ใจนะว่ารถมันจะดับ โอ้ โอ้กาก ไปดีกว่า บึ้ง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บ ไหนคนขับ ที่ไม่ใช่คนขับเพิ่มตัว เพิ่มตัวมันขับตรงไหนวะ นี่เอานี่ นี่ โอ้ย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  เอ้ยเมื่อกี้บีบอยอะไรโอ้โหรถบีบอย ไม่ใช่รถรถอะไรก็ไม่รู้ งั้นก็จะเชิญทุกคนที่มาไป ตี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  จะดูกันว่าบ้านหลังไหนไฟไหม้มั่งบ้านนี้ไม่ไหม้ เอาแบบไม่ไหม้คืออะไรวะ โอ้ย มันยากมันเย็น ไป Let's go ฉันไม่ขยับแคป in my soul ได้แล้วจะมีไอดอลไหนเด็กวะเด็กอะอ๋อมันไปแล้ว รับผู้สาวกับผู้บ่าว ไม่รับกะ ไปแล้วไป นี่ไงอีรถไหม้คันนั้นโอ้ยมันฉันคือว่ายรถไหม้ว้ายรถไหม้ ว้ายรถไหม้ ไฟไหม้จากที่ไหนเนี่ย ยึบ โอ้ไปทำงานที่อื่นดีกว่า ปึ๊บปึ๊บรถติด ติด ปึ๊บ โอ้ย ฮิ ฮิปปึ๊บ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  เดี๋ยวนี้ว่ามันติดมากไหม ก็ไม่มาก งั้นงั้น สิบนาทียังโอ้เก้านาทีแล้ว งั้น เก็บ โอ้ย แน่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  งั้นน้ำช่วยเหลือคนกัน <laughs> เอา ไหนวะ แบบนี้ได้ไหมโอ้ว้าวกะบักจิ๋ว <laughs> คนนี้ <laughs> คนเล็ก เงี้ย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  โอ้ย นั่นไงรถคันนั้น ที่มันมาบังอาจไฟไหม้แล้วไม่ไม่ให้เรา จับ คนร้ายอยู่ไหน คนร้าย ปึ๊บตำรวจตึ๊บ คนร้ายอ๋อมึงเป็นตำรวจ นั่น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  ว้าย เฟรนไฟไปจนภัย เฟรนไฟไปจนภัย นี่ไงเหมือนเฟรนไฟตรงไหน ไม่เหมือน มันก็ไม่เหมือนนะชุดชุดนักโทษ แต่ไม่ชุดมัน มันเหมือนอนิเมะจังเลย อ้าวบ้านหาย ยาย โอ้ย จริงๆแล้วสิบเอ็ด ขอสิบห้านาที มาเกิน งั้นเราไปไปชนภัยกัน เฮ้ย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  โอเคได้แล้ว ลำดับรถกันเนาะ มันมันมันยังไม่หายไหม งั้น เอา ปึ้งไปเลย ฉีด ฉีด ตัวเล็กๆกันไป เพิ่มตัวให้ให้สูงขึ้น โอ้ย โอเค ไม่พัตเตอร์ไม่ ไม่ เราเราจะไปให้เป็นแบบนี้ไม่ได้โอ้ย ไม่เป็นไร ไฟไหม้เนี่ย เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ หามแค่ตรงนี้ ฉันจะทำไม ได้ปึ๊บ ไม่ไฟไหม้ ไฟไหม้หายแล้ว จอดตักตรงนี้เลย ยิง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  ทุกคนยิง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  อ้าวรถยังไม่หายไฟไหม้หนอโอ้ยรถคุณไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อย นี่ยังเต็มไม่หยุดเลย เดี๋ยวนี้ใต้กระโปรงมันมีอะไร ใต้กระโปรงมันมีอะไรในตัวมึง โอ้ยกับ กระโปรงมันคือไม่เห็นมีอะไรเลย ทำอะไร โอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้